ครั้งนี้พวกเรามาอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย เฮ้ย นั่นมัน เจ้าสัตว์ประหลาดมีมดังใน
Tung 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 sahur.
TikTok นี่นา แล้วครั้งนี้พวกเราโดนพวกมันเนี่ยจับมาขังไว้ มาดูกันว่าครั้งนี้จะรอดออกจากในที่นี้ได้ยากแค่ไหนและนานไหม ไปเริ่มกันเลย ยุย นี่พวกเราโดนทุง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 ซาฮูล่ะ อุ้ยแค่คิดฉันก็ขนลุกอย่างตื่นเต้นบอกไม่ถูก
นายนายช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมว่ามันคืออะไร
อ๋อ คือฉันจะบอกให้นะนายอ้าวนี่เป็นหนีฉันทำไม
ไม่ใช่ฉันอยู่ข้าง
อ๋อ โอเค คือฉันจะบอกว่าพวกเราอ่ะโดนเจ้ามีมทุงทุงทุงซาฮูล่ะจับตัวมาแล้วพวกเราอ่ะต้องหาทางหนีออกจากที่นี่ให้ได้
ๆอุ๊ยอะไรเนี่ย
นายเป็น
Tung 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 sahur.
อะไรเนี่ย
ทุงทุงทุงซาฮูล่ะ
ไม่ใช่ มันคือตัวอะไรอ่ะ
มันคือว้าย อุ้ยนายส่
มันคำรามได้ด้วย
งหัวใจให้ฉัน
君の虜にな。
มันมีเพลงเฮ้ยอย่าเฮ้ยเอาหมดสนุกเลยไปแล้วฉันอาจจะเป็นผู้นำทางของนายเองเพราะฉันคิดว่าแมปนี้มันคุ้นๆมากเลย
จริงเหรอ โอเคนำเลย
ยังไงหน้าของทุงทุง
แกไม่รอดแน่
อุ้ยแค่เห็นก็ขนลุกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก ไป อันนี้คือน้ำอะไรเนี่ยน้ำทุงทุงเฮ้ยนายระวัง
โดนได้ไหมเนี่ย
Liri li la ri la.
นั่นตัวอะไร
มันคือตัวอะไร
อิ โห มาดูนี่
เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห
นี่ตัวอะไรบ้างครับเนี่ยนี่อันนี้ฉันรู้จักอันนี้ฉันรู้จัก
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้
โอเคเราอย่าชักช้าอยู่เลยฉันว่าเราต้องหนีแล้วก่อนที่ทุงทุงจะจับได้ว่าเราโดดออกมาเฮ้ยนายระวังนะมันน่าจะละลายอ่ะ
ได้เลย อุ๊ย
ใช่ไหม
ใช่
นั่นไงนายกระโดดตามฉันมาได้อ้าวมันไม่ได้ละลายนี่
มันเป็นไฟ
ไฟขึ้นเฉยนายนี่ก็
อ๋อ
มาแล้ว ฮึบ นายระวังโดนน้ำพิษนะถ้านายตกลงไปโดนสารพิษนายอาจจะกลายเป็น
เป็นทุงๆใช่ไหม
Tung tung tung.
<laughs> ฉันไม่คิดแล้วฉันขนลุก ไปกันต่อเลย อุ้ย <laughs> ทำว่า
เฮ้ยเฮ้ยระวัง
ทุงทุง
วิ่ง
ทุงทุง
วิ่งวิ่ง
หนีจากทุงทุงว้าย
มันไล่ฉันมันไล่ฉัน
นายระวังทุงว้ายทุงทุงมาไล่ฉันทุงทุงมาไล่ฉันนายทุงทุงมาไล่ฉัน
เฮ้ยไปทางไหนอ่ะ
มันมาหาฉัน นายมาหาฉัน นายช่วยด้วยทุงทุงมาไล่ฉันทุงทุงมาไล่ฉันอยู่ ฉันเปิดมาแล้วฉันเข้ามาได้แล้ว
โอเค
จึ๊บนี่มีมีมโอ้ยใครว่าทุงทุง ไม่นะนาย
อะไรอ่ะ
ทุงทุงกำลังดักเราอยู่ใช่ไหมนายเห็นไหมอ๋อไม่ใช่มันเป็นแค่รูปปั้น แหมทำฉันกลัวไปหมดเลย อะไรเขาบอกให้คลิก ไม่มีอะไร
นี่ไง ให้จับขั้วแล้วก็ขุด
เค
ที่ฉันขุดอะ
ฉันกำลังขุดไปหานายอยู่นะ ฉันลงมาได้แล้ว นายมาเร็ว ติดใจน้องช้างเหรอ
เปล่าเปล่า
ฮึบ นายระวังนะ มันน่ากลัว ฮึบ ซึบ ฮึบ ฉันชอบความที่มันมีแบบเสียงเปาะเปาะ บับเบิ้ลแบบเปาะเปาะ ว้ายฉันตก
อันนี้โดดได้ ฉันไม่รู้ทางอะดิเออตก
นายตกเหรอ
ใช่
นั่นไง นายรีบมาเลยฉันรอนายแล้วเนี่ย ฉันว่านั่นไงฉันว่าแล้วมันต้องมีกับดัก มันก็คงเป็น อุ้ย อะไรอะ นายฉันเห็น เหมือนเป็นน้ำลายของทุงทุง
ไม่ใช่
ไปดีกว่า อ่ะฉันเจอบันไดแล้วนายมาเร็ว ขึ้นมาได้แล้ว อุ้ย
Tung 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 tung.
นั่นไง มันคือซอมบี้ทุงทุงนาย นี่เขาก็จะพยายามหนีทุงทุงนะนายงั้นเราลองไปเลยดีกว่าไปกัน ฮึบ ประตูปิดแล้ว
เฮ้ยใครอะ
โอ้ยไม่นะไม่นะไม่นะไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย ขี้ก็ว้าย ทุงทุงอย่าตีฉัน
ไม่นะ
นายเข้าไปเปิดประตูมันจะมีปุ่มให้เข้าไปตามลูกศร
ตรงไหนอ่ะ
ว้ายทุงทุงมาทุงทุงยังตามไม่หยุดเลย
เปิดประตูแล้วไปไหนอ่ะ
ฮะทุงทุงเป็นไร มาฉันเห็นนายอยู่ข้างล่างโอเคนายขึ้นมาแล้วระวังนะกระโดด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  โอเคพวกเราทำได้พวกเรารอดแล้ว โอ้สวัสดี
Liri li lari la.
นี่ตัวไว้
นายระวังนะอาจจะมีกับดักก็ได้ อุ้ยนายนายอย่าพึ่งนายรอฉันก่อน <laughs> นายเหาะได้โอเคมาถึงแล้ว การฝึกอบรมด่านความปลอดภัยด้านความปลอดภัยด่านอะไร
ก่อน
ฉากนี่มันคุ้นๆนะกินเลยมันกินเองโอ้
กินแล้วดีด
โหสุดยอด มัน
อย่างเงี้ย
นายเป็นอะไร
ดีดอ่ะ
โอเคโอเคฉันว่างฉันว่างโอเคฉันได้ละกินไงนะ อุ้ย ปืด ปลืดปลืด วิ่งด้วยความไวแสงน้ำดีดฮึบ ฮึบโอ้นายไปไกลมากอ่ะ นายดีดมาจากไหนเนี่ยรอฉันด้วยนะนายไป เกือบไม่ถึงแล้วเชียว โอ้ยฉันรู้สึก
ห้องเก็บของ
เริ่มกลัวๆอันนี้อะไรอ่ะ หาบันไดเหรอ หาบันไดไปห้องเก็บของ ต้องมีบันไดสักตัวแหละฉันจำอีหลอบนี้ได้อ้าว
เฮ้ยฉันเกาะได้ ฉันเกาะได้แล้ว
แล้วเขาจะให้นายหาบันไดทำไม
ไม่รู้
โอ้ยนายอย่าตันทางฉัน โอเค
ขึ้นมายัง
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอเค
ว้าว
โอ้โห ห้องนี้ ต้องใช้แรงต้านลม
ห้องแอร์ปะเนี่ย
นายโดดนายโดดเลย
โดดเหรอ
ใช่โดดมันจะต้านลมได้ดีกว่า นั่นแหละนั่นแหละโอเคต้านลมมาได้แล้วขึ้นไป ฉันว่าพวกเราจะต้องออกจากสถานที่แห่งนี้ได้อีกไม่ช้าอย่างแน่นอน โอ้ย
ขึ้นมาข้างบนนี่นะ
ได้เลย
ไหนมาทางนี้
กำลังไปกำลังไป
ข้างบนข้างบน
โอเคอุ้ย ฉันขึ้นมาแบบดีไหมที่เราฉันไว้
君の虜になってしまえばきっと。
อันนี้คืออะไรล่ะ มานี่มา
ปิดวาล์ว
ปึ๊บ
ไฟตกไฟตกไฟตก
ต่อหน้าต่อตา เอานายหายตัวได้เหรอ
ใช่เอาใช่เอา
เอา
มันไม่ถึงอ่ะ
นายก็ค่อยๆสิ โอเค เอาปิดแค่วาล์วเดียวเองเหรอ
เอ้า
ใจร้ายจัง
แสดงว่าต้องไปปิด อีกอ๋อมันมี อีกอยู่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ปึ๊บ โอเค อุ้ยนายนายนาย โอเคปิดได้อย่างแนบสนิทเชียร์ ฮึบ ไปกัน เรากำลังจะรอดแล้วฮึบ ไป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  นายตามมาอยู่ไหม
ตามอยู่
นายระวังข้างล่างนะ อ๋อด่านนี้ไงที่มีคนกรีดร้อง
ใครกรีดร้อง
ต้องให้ย้อนนะคะป่ะน่าสงสารนะคนร้อง ไม่ให้ร้อง
โอ๊ย ตกจริง
อ๋อด่านนี้ไงที่มีคนกรีดร้อง
ใครกรีดร้องโอ๊ย โอ๊ย
นายถอยเยอะเหรอ
ใช่
ฉันกำลังจะถึงแล้วนะนาย นายตกจริงๆเหรอ
จริงเหรอ
จริงฉันถึงแล้ว ครั้งเดียวผ่าน
มาแล้วฉันมาแล้ว
ฉันว่าภาพนี้มันคุ้นๆนะ
ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
ฉันว่าภาพนี้มันคุ้นๆนะ
Easy
นาย นายวิวัฒนาการนะเนี่ยรู้ไหม
แน่นอน คนเรามันก็ต้องมีการพัฒนาบ้าง
<laughs> ไปกันเลย ไปเกาะตรงนั้นให้ได้
ตรงไหนอะ
อ้าวทำไมฉันไม่ขึ้นนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นายมา ฉันเกาะได้แล้ว โอเค นายเห็นฉันไหม
มาแล้ว
โอเค ไปกันเลย ฮึบข้างล่างมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ ฉันรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี แต่ฉันก็ลงมาละ โอ้โหอะไรนะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
ตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ
โอ้โหจระเข้
จระเข้
จระเข้จระเข้
ไม่ใช่จระเข้มันมีชื่อของมันอยู่
Bombardiro crocodilo.
ฉันจำชื่อไม่ได้
โอ้โห มันเห็นฉันแล้ว
อุ้ยมันเป็นบอส
หนีดิ หนีดิ
เราต้องไปเอาปืนไปเนี่ย
ที่ไหนอะฉันไม่มีอาวุธ
ตรงนั้นตรงนั้น
ตรงไหน
เครื่องพ่นอาหาร
โอเค ฉันเห็นแล้ว ฉันหวังว่าฉันจะวิ่งทันนะ
ไป ไปไป
มันยังตามเราอยู่ไหมเนี่ย
ตามมาอยู่
ฉันได้แล้ว มันติดบั๊กอยู่ อุ้ย มันเห็นฉันแล้ว
ทำไมฉันยิงมันเลือดไม่ลดเลยเนี่ย
ไหนยิงไม่โดนอะดิ
S S
เออ
S
เอาไปกิน ไปกิน เอาไปกิน มันใกล้จะตายแล้ว
ตายแล้ว
มา แก แก อุ้ย อุ้ย ฉันกับแกใครจะตายก่อนกันเนี่ย ไป เอาไปกิน ไปกินคำสุดท้าย นั่นแหละ โดนไม่ดี โอ้โห แหลกเลยเมื่อกี้ โอเค ฉันทำได้แล้ว ฉันมาแล้วอุ้ย โอ้ฉันมาถึงแล้วนาย ไปกัน
โอเคไปกัน
มา ทางออกแล้วเนี่ย กระโดดไปกัน ไปไหนเนี่ยเลเซอร์ระวังอู้เลเซอร์
ทางสุดท้ายหรือเปล่า โอ้
เลเซอร์ โอ้โห โอ้โห เอาไงเนี่ย เอาไงเนี่ย เอาไงว้ายว้ายว้ายเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยหวาดเสียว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 เอ้ย ฉันผ่านมาได้แล้ว อีกด่านสุดท้าย แค่ด่านสุดท้ายเท่านั้นเอง ด่านสุดท้ายด่านสุดท้าย โอเค ฉันทำได้ นายล่ะ
ฉันรอด
ว้าว นายเก่งเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย
มันบอกให้ขึ้นไป มาเอาไม้ตรงนี้
อ๋อ โอเค
ไม้กระดาน
ฉันได้แล้ว ไปไงอะ ฉันต้องวางแผนเล็งมันดีๆก่อน โอเค เอ้า ตกเหมือนกัน เอ้า ไปยังไงเนี่ย
ต้องยิงดี
อ่ะ ฉันได้แล้ว โอเค <laughs> ฉันใช้คุ้มอยู่นะ
ๆเคเลย
ไปกันต่อ
นี่น่าจะด่านสุดท้ายแล้วหรือเปล่า
มา ยิงที่แขนเหรอ ยิงอะไรอ่ะ โอ้โห นายจะขอขี่คอนายได้ไหม
ไปเลย
อ๋อฉันมีอสุก้าแล้ว
อสุก
บาซูก้าโว้ย
บาซูก้าผลไม้
โอ้มันยิงเราระวังนะมันยิงเรา
เราต้องยิงที่แขนมัน
โอเค ฮึบโอ้ ไม่นะฉันจะพังฉันจะตายก่อน ช่วยฉันช่วยฉันด้วยโอ้มันยิงรัว
ฉันยิงอยู่ฉันยิงอยู่
มันยิงรัว
ยิงที่แขนมันนะ
โอเค ตายแล้ว
お前はもう死んでいる。何？
สุดยอดไปเลยพวกเราโอ้โหอู้ระวัง
โอ้ย เอา
เย้มัน สนุกอ่ะมันเจ๋งมากเลยอ่ะ รถตำรวจ
โอ้โห รถตำรวจโคตรที่
ฉันขอเป็นคนขับแล้วกัน นายขึ้นมาเลย
ไปแล้ว
หนึ่งสองสาม ไปกันเลย โอ้โห
เราต้องไปตามลูกศรนะนายเห็นลูกศรไหม
ฉันเห็นแล้วโอ้รถฉันพัง ฉันว่าครั้งนี้มันอาจจะดู ไม่ซับซ้อนเท่าครั้งที่แล้วไปกันต่อ โอ้ยเกือบตกมาระวังนะ โอเคขึ้นมาแล้วไปเลย ตื้อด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 ื้อ ดื้อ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 ลาฉันไปก่อนนะบ๊ายบาย
นี่เรารอดแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห
ไว้เจอกันใหม่
ลาก่อน
ตอนนี้เรากลับมาที่ล็อบบี้แล้วนะคะก็จะมาเจอกับ นี่เจ้ามีมที่กำลังมารังตอนนี้เลยนะคะแต่ละตัวแต่ละตัวนี่นี่นี่ไหนใครรู้ว่าตัวไหนชื่อว่าอะไรบ้างนะคะ ก็บอกกันด้วยนะเพราะนี้ไม่รู้เลยว่าตัวไหนชื่ออะไรอาจจะรู้แหละแต่ว่ามันพูดยากเกินที่เราจะพูดได้ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะดูคลิปเก่าๆที่เราเคยเล่นก่อนอันนี้ก็สามารถกลับไปดูได้นะคะแล้วก็ สำหรับใครที่มาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า
ทุ่งทุ่งมาได้แบมมาได้วุ้งมาได้วิ่ง อะไรตัวเนี้ย